สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการ TISCO Fund Day ค่ะ ประจำวันอังคารนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ อยู่กับดิฉันปณิสาเรืองชัยนิคม และนักวิเคราะห์ของเราเช่นเคยค่ะ คุณเต้ธนพงษ์มนพลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะ ในหัวข้อเศรษฐกิจญี่ปุ่นถดถอยแล้ว กองควรถอยตามไหมนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขนะคะ ทางญี่ปุ่นออกมาแล้วนะคะ คุณเต้คะ อะไรนะคะ เป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยถึงเวลาถดถอยแล้วค่ะ
ครับผม สำหรับการถดถอยเนี่ย อันนี้เป็นการเรียกว่าการถดถอยทางเทคนิคนะฮะ เป็น technical recession
ค่ะ
เพราะตัวนิยามของเขาก็คือ GDP เนี่ยถดถอย 2 ไตรมาสติดต่อกัน
อืม
นะครับ ซึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาไตรมาสก่อนลบ 0.8 ไตรมาสนี้ออกมาต่ำกว่าคาดนะ แต่นึกว่าจะบวกกันนิดๆ
ค่ะ
ก็ออกมาลบ 0.1
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้า technical recession เรียบร้อย ก็ตอนนี้มีญี่ปุ่นกับอังกฤษ
ค่ะ
2 ประเทศ
อืมค่ะ แล้วดอกเบี้ยญี่ปุ่นนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ เขาจะมีการปรับนโยบายดอกเบี้ยไหมคะ
นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นักลงทุน คนบอกว่าครึ่งปีแรกก็มีโอกาสนะ แต่ทีนี้เนี่ยพอตัวเลข GDP มันออกมาชะลอตัวลงเนี่ย
ค่ะ
คนก็เลยอาจจะคิดกันว่าเฮ้ยแบบนี้การขึ้นดอกเบี้ยจะไม่เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่พอเรามาดูข้อมูลจากของทาง Bloomberg ที่เขาไปดูในตลาดมาเนี่ย ปรากฏว่าจากต้นเดือนมาปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยญี่ปุ่นแทบไม่เปลี่ยนไปเลยครับคุณหน่อย
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยโอกาสการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยในครึ่งปีหลังยังคงมีอยู่
อืม ค่ะ อืมค่ะ แล้วปัจจัยบวกล่ะคะ ต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอเรามาดูนะฮะว่าทำไมเนี่ยตัวของ GDP มันติดลบตัวค่าเงินเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าตัวของค่าเงินเยนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอ่อนค่าลงมาค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
นะทำให้พอมาคำนวณตัว GDP แล้วเนี่ย GDP มันเลยน้อยลงก็เลยเสียตำแหน่งเบอร์ 3 ให้กับเยอรมันไป
อืมค่ะ
นะก็ตกไปอยู่ที่ 4 แทนที่ 5 อินเดียนะครับตามมาติดๆนะแต่ถามว่าต่อจากนี้เนี่ยถ้าหากญี่ปุ่นเนี่ยกลับมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ขึ้นดอกเบี้ยได้
ค่ะ
เราก็เลยมองว่านี้ค่าเงินเยนก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาได้
อืม
ดังนั้นการถดถอยของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวที่มีโอกาส rebound ได้สูงก็ได้
ค่ะ
เพราะต้องบอกว่านอกจากนี้เนี่ยมันมีปัจจัยบวกอีกหลายด้านเลยที่รอญี่ปุ่นอยู่ครับ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าเรามาดูที่ GDP ไทยเรานะคะล่าสุดนะคะคุณเต้ตัวเลขออกมาแล้วนะคะก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะคะอยู่ที่ 1.7% นะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นการสะท้อนเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างแล้วก็จะส่งผลต่อความกังวลของนักลงทุนยังไงบ้างคะ
นะครับ ก็จริงๆเดี๋ยวขอ แต่กี้ยังมีลืมปัจจัยบวกญี่ปุ่นไปอีกอย่างหนึ่งนะขอตอบคำถามญี่ปุ่นก่อนนะฮะ
อืมค่ะที่ถามไป ค่ะ
ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยมันมีเดี๋ยวขอไปสไลด์อีกหน้าหนึ่งนะฮะหน้าต่อมาโอเคนะครับอันนี้เป็นตัวของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็สูงสุดนะนับตั้งแต่ปี 2021 เลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ยังอยู่ที่ 38 จริงๆสงสัยเฮ้ย38 ถ้าเกิดตามปกติเนี่ยเราจะมองกันว่า 50.50 มันคือจุดที่แบบอยู่ตรงกลางนะเกิน
ค่ะ
50 คือแบบสดใสต่ำกว่า 50 คือแย่
ดี ค่ะ
นะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นประเทศที่จะเป็นเรียกว่าสงสัยคนคิดลบ <laughs> นะตัวเลขเขาเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
1980 กว่าๆเนี่ยสูงสุดที่เขาเคย มีความมั่นใจของเนี่ย
ค่ะ
50.5 คือแบบมั่นใจนิดเดียวนะครับพอ 38 ของเขาเนี่ยกลายเป็นตัวเลขมันดูดีขึ้นมาเลย
ค่ะ
ก็คือบอกง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นใจในการบริโภคเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมามีการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะผ่านมาตรการการออม มาตรการการลงทุน
ค่ะ
หรือว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าตัวของชุนโตเวทตัวการปรับค่าแรงญี่ปุ่นเนี่ย รอบนี้นะเนี่ยปรับขึ้นสูงนะครับทำให้การบริโภคของคนญี่ปุ่นเนี่ย ในปี 2024 เนี่ยได้เติบโตได้ดี ดังนั้นเนี่ยมุมมองต่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะยังเรียกว่า ดูสดใสกว่าที่มันออกมา
ค่ะ
นะ
อืม
ตรงข้ามกับบ้านเราแล้วกันนะกลับมาที่ประเทศไทยบ้าง
<chuckles> เราตามคำถามเมื่อกี้ค่ะ
GDP ที่ออกมาเนี่ยต่ำกว่า2เนี่ย
ค่ะ
ถามว่าโอเคมันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าตัวเลขมันหลุดมาตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว
ค่ะ
จำกันได้ตอนนั้นหลุดมา 1.8 นี่ก็ 1.9 ก็
ใช่ ค่ะ
ใกล้ๆกัน in line
อืม
นะครับตลาดก็เลยแบบนิ่งๆนะรู้แล้วก็ประมาณเดิมโพยไม่ผิด
อาค่ะ
นะแต่ถามว่าสภาพัฒน์มองยังไงต่อนะครับสภาพัฒน์เนี่ยก็มองแนวโน้มเศรษฐกิจไทยก็มีการปรับ GDP ลงทางทิสโก้ก็ปรับลงเหมือนกันนะ
อืม
ทิสโก้ตอนแรกเนี่ยเรามองปี 2024 เนี่ยโต 3.5 แล้วก็ปรับเหลือ 3 ถ้วนนะครับถามว่าปีที่แล้วเนี่ยอะไรมันทำให้ GDP เรามันแย่
ค่ะ
ก็ต้องโทษเขาเรียกว่าการใช้จ่ายภาครัฐแล้วกันนะเพราะว่าปีที่แล้วเรามีเรื่องของการเลือกตั้งด้วยการเบิกจ่ายงบก็ล่าช้า
อืม
ทำให้การเบิกจ่ายงบเนี่ยมันจะมาเขาเรียกว่าทับซ้อนกันอยู่ปีนี้ ซึ่งปีนี้กว่าการเบิกจ่ายงบจะมาก็กลางปีอีก
ค่ะ
ดังนั้นพอกว่างบจะมาเนี่ยถ้าทุกอย่างราบรื่นเนี่ยมันก็ยัง in line อยู่
อืม
ก็หวังว่ามันจะไม่มีเรื่องของประเด็นการเมืองอะไรทำให้การลงทุนต่างๆมันล่าช้าไปนะฮะ ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยขยายตัวแต่ขยายตัวต้องบอกว่าก็น้อยกว่าเราคิดเอาไว้
ค่ะ
นะคือนักท่องเที่ยวกลับมาจริงนะแต่การใช้จ่ายมันยังไม่กลับมา
อืม
พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าคงต้องรอแบบนักท่องเที่ยวจีนกลับมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยช่วงของตรุษจีนที่ผ่านมา
ค่ะ
ตัวเลขมันก็ดูค่อนข้างโอเคนะท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องรอดูต่อว่าเศรษฐกิจต่อจากนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาได้ไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะที่ผมมองว่าสภาพัฒน์ก็พูดไว้น่าสนใจ ว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีหลายด้านที่ต้องปรับปรุง
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเรียกว่าต้องระวังการทุ่มตลาดจากจีน
อืม
นะครับสินค้าที่ไหลเข้ามาการพัฒนา SME การสร้าง Innovation เรื่องของเกษตรภัยแล้ง
ค่ะ
นะฮะหรือว่าเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคการใช้จ่ายประเทศหรือโครงการภาครัฐเนี่ยก็ต้องว่าเป็นสิ่งสำคัญ และยิ่งล่าสุดเนี่ยหลายคนออกมาเริ่มมากดดันละ อาทิตย์ก่อนเป็นตัวของ นายกนะที่ว่ากดดันแบงก์ชาติ
อืม
อาทิตย์นี้ก็เป็นสสช.กดดันแบงก์ชาติอีกว่าตอนนี้กระสุนหมดมือแล้ว
ค่ะ
นะช่วยลดดอกเบี้ยช่วยเศรษฐกิจหน่อยก็ยังดี
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูต่อ จากเดิมเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วทิสโก้เราเองก็ไม่ได้คิดว่าแบงก์ชาติจะต้องลดดอกเบี้ยอะไร
ค่ะ
พอมาตอนนี้เสียงเริ่มแตกแล้วคนกดดันเริ่มเยอะเราก็มองว่ามีโอกาสนะฮะที่ครึ่งปีหลังเนี่ยจะเห็นการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้น 1-2 ครั้งได้
ค่ะ
ก็มองว่า อาจจะต้องรอดูครึ่งปีหลังนะว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจเราเนี่ยจะวิ่งได้แรงขนาดไหน
ค่ะก็ยังต้องจับตาดูกันนะคะต่อที่เศรษฐกิจไทยบ้านเรานะคะเดี๋ยวมาดูกันที่การจัดพอร์ตสัปดาห์นี้กันค่ะ
นะครับสำหรับตัวพอร์ตการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนตามเดิมนะฮะฝั่งของสหรัฐเนี่ยเรายังมองว่าพวก global bond US bond เนี่ยยังดีอยู่ยิวอาจจะปรับตัวขึ้นมาบ้างนะเพราะว่าล่าสุดตัวของ PPI เนี่ยมันออกมาสูงกว่าคาดตัวของเงินเฟ้อเนี่ยพอเงินเฟ้อมาเนี่ยการขึ้นดอกการลดดอกเบี้ยเดือนมีนาก็เลยแบบหายต่อมไปเลยแต่นี่ก็ in line ที่ Tisco เรามองอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยมองว่าจังหวะนี้เนี่ย bond yield 4.2 4.3 เนี่ยเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีในการเข้าสะสมนะฮะ ถ้าใครแบบใจเย็นเนี่ยก็มองว่าอย่างแย่สุดเลยนะคิดว่าไม่น่าเกิน 4.5 นะครับมองสัก
ค่ะ
4.3 เนี่ยก็เข้าสะสมได้แล้ว ส่วนทางญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มองว่า GDP ที่มัน technical recession เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่นการบริโภคการขึ้นค่าแรงมันจะทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาในช่วง ครึ่งหลังของปีนี้นะ
ค่ะ
ทำให้มองว่าญี่ปุ่นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น overweight เลยนะในกลุ่มของ developed market ปีนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าขึ้นมาเยอะต้นปีขึ้นมา 10% ได้ละมั้ง
ค่ะ
ก็อาจจะมองว่าเป็นเหมือนเหลือ slightly overweight to neutral แล้วกัน ยังชอบอยู่ชอบสุดในกลุ่ม developed market นะฮะแต่เรื่องของ valuation ก็ต้องว่าตลาดโลกตอนนี้ก็เล่นกันแพง
ค่ะ
นะแต่ก็นั่นแหละชอบสุดในกลุ่ม developed market นะครับ ต่อมาทางฝั่งของอินเดียกับเวียดนามเนี่ยสองอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะยังดีอยู่ นะครับแนวโน้มการลงทุนอะไรพวกนี้เนี่ยยังดีต่อเนื่อง
ค่ะ
ต่อมาทางจีนเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงของตัวตรุษจีนที่ผ่านมานะฮะการบริโภคฝั่งจีนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากตัวเลขทั้งการท่องเที่ยวการเดินทางการจับจ่ายใช้สอย ออกมาดีหมดนะหุ้นฮ่องกงนี่ขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
แต่พอเปิดตลาดมาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า A share ก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะมีการจริงๆ แบงก์ชาติจีนมีการลดดอกเบี้ยด้วยนะตัวของ LPR 5 ปีเนี่ยลงไป 25 basis point ได้มั้งถือว่าแบบลงค่อนข้างแรงเลยแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าจะให้จีนกลับมาขึ้นได้จริงๆเนี่ย มันจะต้องเรียกว่าตัว trade war ต้องจบก่อนเพราะตอนนี้ทุกคนกลัวว่า trade war มันจะแย่ขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
เลือกตั้งอเมริกาทั้ง2ตัวเก่งเนี่ยขู่หมดเลยว่าเตรียมขึ้นกำแพงภาษีให้มันหนักขึ้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นจีนเนี่ยโอเคจะแบบมีติดพอร์ตนิดหน่อยซื้อเก็งไว้นิดๆนะฮะอย่า weight เยอะ
ค่ะ
เพราะยังไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่ถูกจริงแต่ไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็สัดส่วนการลงทุนนะคะก็ยังให้น้ำหนักไปที่ตัวตราสารหนี้อยู่ที่ 40%นะคะก็ทุกท่านคะ สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคุณเต้นะคะที่มาอัปเดตข้อมูลเรานะคะแล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะติดตามนะคะรายการ TISCO Fund Day ได้ทุกวันอังคาร 4 โมงเย็นผ่านช่องทาง Facebook YouTube TISCO Securities ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ